สวัสดีครับ ส่งงานนะครับเป็น Isuzu นะครับ ตัวใหม่เลยนะครับเทาแลมโบนะครับ ส่งงานที่นครปฐมนะครับ เรามาดูงานติดตั้งนะครับ เรามาดูแถว2นะครับส่องไปด้านหน้าสำหรับ Isuzu ตัวนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นกล้องไหมครับลูกค้า ตัวกล้องจะอยู่ด้านหลังพอดีหลังกระจกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เรามาดูกล้องหลังก่อนนะครับ จะเก็บไว้ข้างในแบบนี้ เห็นไหมครับ จะส่องออกไปข้างนอกหลังกระบะ ซ้ายขวานะครับ ถ้าเราเปิดเฝ้าระวังนะครับ ถ้าเราวางของไว้หลังกระบะนะครับ ตรวจจับได้นะครับ ว่าใครหยิบของไปนะครับ ต่อมากล้องหน้านะครับนี่ครับ ที่เสียบบุหรี่นะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไม่ต้องแกะเอาไฟตรงหน้าคอนโซลนะครับ เราจ้ำตรงจากกล่องฟิวส์แท็บนะครับ แล้วตัวกล้องครับอยู่ตรงนี้เลยเห็นครับ สวยลงตัวเลยนะครับ ไม่เกะกะสายตานะครับ เป็นจอทัชสกรีนนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยตามขอบต่างๆนะครับรถใหม่นะครับ ไม่มีรอยนิ้วมือ ไม่มีรอยช้ำนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อทางเพจนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ลูกค้านครปฐมสวัสดีครับ